ถ้าพูดถึงเสาชิงช้า หลายคนก็คงนึกถึงเสาสีแดงต้นใหญ่ที่ตั้งเด่นอยู่ใจกลางกรุงเทพใช่ไหมครับ แต่รู้ไหมครับว่าเบื้องหลังภาพที่เราคุ้นเคยกันดีเนี่ย มันมีตำนานที่ฟังแล้วอาจจะขนลุกเลยนะครับ ที่เขาเล่าขานกันมานานเกี่ยวกับพระราชพิธีโลชิงช้า ว่ากันว่านี่คือพิธีที่ต้องสังเวยชีวิตคนทุกปี จนเกิดเป็นอาถรรพ์แต่ว่าเรื่องเล่านั้นมันเป็นความจริงหรือเปล่า คำถามสำคัญเลยก็คือไอ้เรื่องที่เขาเล่าต่อๆกันมาว่าพิธีนี้ต้องใช้คนมาสังเวยชีวิตจริงๆเนี่ยมันจริงเท็จแค่ไหนกันแน่ วันนี้เราจะมาหาคำตอบกันครับ คือถ้าเราไปลองหาข้อมูลหรือฟังคนรุ่นเก่าๆเล่านะครับ ก็จะได้ยินเรื่องราวประมาณนี้วนเวียนอยู่เรื่อยๆ ว่าเนี่ยพิธีนี้โหดมากนะ มีคนตกลงมาตายทุกปีเลย แล้วศพก็ไม่ได้เอาไปไหนฝังไว้ใต้เสานั่นแหละเพื่อเป็นเครื่องเซ่น จนสุดท้ายพิธีก็ต้องยกเลิกไปเพราะว่าอาถรรพ์มันแรงมากจริง ฟังดูน่ากลัวมากๆเลยใช่ไหมครับ แต่ว่าตำนานที่ฟังดูขนลุกพวกนี้เนี่ย มันมีหลักฐานจริง ๆ มารองรับหรือเปล่า เอาละครับ วันนี้เราจะมาลองแยกแยกกันดูให้ชัดๆไปเลยระหว่างเรื่องเล่ากับข้อเท็จจริงทางประวัติศาสตร์ แต่ก่อนที่เราจะไปพิสูจน์หรือหักล้างตำนานต่างๆนะครับ มีเรื่องสำคัญที่เราต้องเข้าใจกันก่อนเลยก็คือ พิธีนี้มันมีขึ้นมาทำไมตั้งแต่แรก จุดประสงค์ที่แท้จริงของมันคืออะไรกันแน่ เพราะคำตอบของทุกอย่างมันซ่อนอยู่ในนี้แหละครับ ซึ่งคำตอบเนี่ยมันก็อยู่ในจุดประสงค์ทางศาสนาของพิธีนี้นั่นเองครับ เป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่แล้วก็มีความหมายลึกซึ้งมากๆเลย คือต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะครับว่าจริงๆ แล้วการโล่ชิงช้าเนี่ยเป็นแค่ส่วนเล็กๆ ส่วนหนึ่งของพระราชพิธีที่ยิ่งใหญ่กว่านั้นมาก ที่เรียกว่าพระราชพิธีตรียัมปวาย ซึ่งเป็นพิธีหลวงของศาสนาพราหมณ์ฮินดู จัดขึ้นเพื่อต้อนรับการเสด็จลงมาของพระอิศวรหรือพระศิวะ สู่โลกมนุษย์ ซึ่งเชื่อกันว่าท่านจะเสด็จลงมาปีละครั้งเป็นเวลา สิบ วันครับ เอ๊ะ แล้วการต้อนรับเทพทำไมต้องมาโล้ชิงช้าที่ดูหวาดเสียวแบบนี้ด้วยล่ะ คำตอบก็คือ การโล้ชิงช้าเนี่ยมันเป็นการจำลองเหตุการณ์ตามตำนานของเทพครับ เป็นเหมือนการเช็คคุณภาพหรือ quality check โลกของเราเนี่ยแหละครับ ตำนานเขาเล่าไว้อย่างนี้ครับว่าหลังจากที่พระอิศวรสร้างโลกเสร็จเนี่ยท่านก็อยากจะทดสอบดูหน่อยว่าโลกใบนี้มันแข็งแรงมั่นคงดีหรือเปล่า ท่านก็เลยเอาพญานาคมาทำเป็นเหมือนเชือกชิงช้าเลยครับ ขึงระหว่างภูเขาสองลูก แล้วท่านก็ทรงยืนบนขาแค่ข้างเดียวนะครับ แล้วก็แกว่งชิงช้าไปมา ผลปรากฏว่าโลกของเรานิ่งสนิทไม่สั่นคลอนเลย ก็เท่ากับว่าผ่านการทดสอบ ดังนั้นการโล้ชิงช้าก็เลยกลายเป็นสัญลักษณ์ที่แสดงให้เห็นว่าบ้านเมืองของเรานั้นแข็งแรง มั่นคง และพร้อมที่จะเจริญรุ่งเรืองต่อไปนั่นเองครับ เอาละครับ พอเข้าใจที่มาที่ไปแบบนี้แล้วที่นี่แหละครับ เรามาลุยกันทีละประเด็นเลย มาดูกันว่าตำนานสยองขวัญที่เล่าๆกันมาเนี่ยมันจริงเท็จแค่ไหน ซึ่งข้อมูลที่เราจะใช้อ้างอิงในวันนี้เนี่ยมาจากเทวสถานโบสถ์พราหมณ์โดยตรงเลยนะครับ มาเริ่มกันที่เรื่องที่พีคที่สุดน่ากลัวที่สุดเลย ที่ว่ามีคนตกลงมาตายทุกปี เรื่องนี้เนี่ยจากข้อมูลของเทวสถานโบสถ์พราหมณ์บอกชัดเจนเลยครับว่า เป็นความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนไปมาก คือมันไม่ใช่การสังเวยชีวิตครับ แต่มันคือความเสี่ยงที่ถูกคำนวณมาอย่างดีแล้ว เรื่องความสูง คาดกันว่าความสูงของการโล้ชิงช้าเนี่ยน่าจะอยู่ที่ไม่เกิน สิบห้า เมตรนะครับ ถามว่าสูงไหมก็สูงแล้วครับ แต่ไม่ได้สูงเสียดฟ้าเหมือนตึกราฟ้าอะไรแบบนั้น และที่สำคัญมากๆเลยก็คือ สภาพแวดล้อมสมัยก่อนกับสมัยนี้มันต่างกันคนละเรื่องเลยครับ สมัยก่อนมันมีปัจจัยที่ช่วยลดความเสี่ยงเยอะมากครับ อย่างแรกเลยพื้นข้างล่างเนี่ยมันไม่ใช่พื้นปูนแข็งเป๊กเหมือนทุกวันนี้ แต่มันเป็นดินปนทราย ซึ่งมันนุ่มกว่ากันเยอะ แล้วคนที่ขึ้นไปโล้เขาก็มีเชือกให้จับยึดเนี่ยครับ ไม่ได้ปล่อยตัวโล่งๆ และข้อที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ คนที่ขึ้นไปโล้ไม่ใช่ใครก็ได้นะครับ คนที่ทำหน้าที่โล่ชิงช้าเนี่ยเขามีตำแหน่งเรียกอย่างเป็นทางการเลยนะครับว่า นาริวัน ซึ่งคนที่จะเป็นนาริวันได้ต้องเป็นระดับโปรครับ เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการปีนป่ายที่สูง การทรงตัวนี่คือต้องเป๊ะมาก ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกชาวสวนมะพร้าวเก่งๆ ที่เขาปีนต้นมะพร้าวสูงๆ เป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นมันไม่ใช่การสุ่มจับคนขึ้นไปเสี่ยงตายเพื่อบูชายัญแน่นอนครับ มาต่อกันที่อีกตำนานหนึ่งเรื่องที่ว่ามีการฝังศพคนไว้ใต้เสาชิงช้า เรื่องนี้ก็เหมือนกันครับ ที่มาที่ไปของมัน คนละเรื่องกับที่เขาลือกันเลย คืออย่างนี้ครับ ในพิธีเนี่ยเขาจะมีการแขวนถุงเงินไว้ แล้วให้นาริวันพยายามโลชิงช้าไปคว้าให้ได้ ทีนี้ถ้าใครคว้าไม่ได้ก็จะมีการลงโทษกัน แต่เป็นการลงโทษแบบขำๆนะครับ ก็คือจะเอาตัวคนที่คว้าพลาดเนี่ยไปฝังในกองทราย แต่ฝังแค่ครึ่งเอวนะครับ ฝังแป๊บๆ แล้วก็เอาขึ้นเพื่อหยอกล้อกันเฉยๆ ไม่ใช่การฝังศพจริงๆไอ้ความเข้าใจผิดตรงนี้เนี่ยก็น่าจะมาจากการที่เรื่องเล่ามันปนเปกันไปหมดนั่นแหละครับ มาถึงปริศนาข้อสุดท้ายครับ ถ้ามันไม่ได้ยกเลิกเพราะอาถรรพ์แล้วทำไมพิธีโลชิงช้าถึงไม่มีการจัดอีกต่อไปในกรุงเทพล่ะครับ พิธีนี้เนี่ยจริง ๆ แล้วจัดต่อเนื่องกันมาตั้งแต่สมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้นเลยนะครับ จนมาถึงจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญก็คือในสมัยรัชกาลที่ เจ็ด ครับ เหตุผลที่แท้จริงของการยกเลิก มันเป็นเรื่องทางโลกล้วนๆเลยครับ ไม่ได้มีเรื่องลี้ลับอะไรมาเกี่ยวเลย ข้อแรกก็คือเรื่องเศรษฐกิจ ตอนนั้นมันเกิดภาวะเศรษฐกิจตกต่ำครั้งใหญ่ทั่วโลก ประเทศไทยเราก็ได้รับผลกระทบไปด้วย งบประมาณก็ต้องรัดเข็มขัดกัน กับอีกเหตุผลหนึ่งก็คือเรื่องการเปลี่ยนแปลงทางการเมือง หลังการปฏิวัติ สองสี่เจ็ดห้า ก็เกิดแนวคิดใหม่ๆขึ้นมาทำให้พิธีนี้ถูกมองว่าอาจจะดูเอ่อล้าสมัยไปหน่อย ไม่เข้ากับยุคใหม่แล้ว และนี่คือหลักฐานที่ชัดที่สุดเลยครับ ที่บอกว่าพิธีนี้ไม่เคยถูกมองเป็นเรื่องอัปมงคล เพราะว่าส่วนที่ถูกยกเลิกไปเนี่ยมีแค่การโล้ชิงช้าเท่านั้นนะครับ แต่ตัวพิธีหลักคือพระราชพิธีเตรียมประวายเนี่ยยังคงมีการจัดสืบต่อกันมาทุกปี ไม่เคยหยุดเลยจนถึงทุกวันนี้ แต่ถึงกรุงเทพจะไม่มีการโล้ชิงช้าแล้ว ประเพณีนี้ก็ยังไม่ได้หายไปไหนซะทีเดียวนะครับ เพราะว่าที่จังหวัดนครศรีธรรมราช ซึ่งเขาก็มีเสาชิงช้าเหมือนกัน ได้มีการฟื้นฟูประเพณีนี้ขึ้นมาใหม่ จัดในรูปแบบที่เรียกว่าพิธีแห่นางดาน ก็ยังคงสืบสานจิตวิญญาณเดิมเอาไว้ได้ครับ เป็นยังไงบ้างครับ จากตำนานที่ฟังดูน่าสะพรึงกลัว พอเราได้รู้ความจริงทางประวัติศาสตร์แล้วก็จะเห็นเลยว่ามันเต็มไปด้วยความหมายเชิงสัญลักษณ์ทำให้เราเห็นคุณค่าของประเพณีนี้ในอีกมุมมองหนึ่งไปเลย และทั้งหมดนี้ก็นำมาสู่คำถามสุดท้ายที่น่าสนใจมากๆครับว่า ในโลกยุคปัจจุบันแบบนี้ ประเพณีที่ยิ่งใหญ่และมีความหมายแบบนี้ควรจะถูกนำกลับมาจัดในกรุงเทพอีกครั้งหรือไม่ ก็น่าคิดเหมือนกันนะครับ